คุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตย โดยดีเจปอนปอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศุภสิมาสังวาลย์นะคะ วันนี้ได้รับการบ้านนะคะ มาพูดเรื่องประชาธิปไตยในมุมมอง นี่ว่าประชาธิปไตยในมุมมองของดิฉันก็คือ การเปิดโอกาสให้ทุกคนรู้ เหมือนที่เรารู้แล้วก็มาหารือร่วมกันนะคะ ทีนี้ ประชาธิปไตย ก้าวแรกก็คือเราต้องเข้าไปมีส่วนร่วมก่อนนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ถ้าเกิดว่าในเวทีตรงนั้นหรือในวงนั้นเราได้รับมอบหมายหน้าที่ พอได้รับมอบหมายหน้าที่เราก็ทำหน้าที่เสร็จแล้วก็จะไปถึงวิธีการทำหน้าที่ ในส่วนของชมรมสตรองต้านทุจริต สิ่งที่พวกเราตั้งใจเข้าไปก็คือการช่วยกันสอดส่อง สงสัย แล้วก็ส่งข่าว ติชมกันอย่างสร้างสรรค์นะคะว่า ทำไมอย่างไร ย้อนกลับมาที่ประชาธิปไตยนะคะ เมื่อเราเข้าไปมีส่วนร่วมแล้ว มันก็จะเกิดเขาเรียกว่าทีมงานหรือกลุ่มคน จะเกิดภาพหน้าต่าง3บานค่ะ บานที่1ตัวเองรู้คนอื่นรู้ เท่ากับเปิดใจ บานที่2ตัวเองรู้คนอื่นไม่รู้ มันคือความลับ บานที่3ตัวเองไม่รู้คนอื่นรู้ มันคือจุดบอด ข้อที่บานที่3เนี้ยค่ะ ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ทำหน้าที่ เราจะต้องไปปรับละ วิธีการทำอย่าให้ลดจุดบอดหรือขจัดจุดบอดไปเลยนะคะ ในส่วนของการมีส่วนร่วม ในงานที่ดิฉันทำอยู่ เป็นหลักเลยที่ชอบนะคะ ก็คือ ในโครงการที่เกี่ยวกับในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่า ในทุกเวทีก็จะมีการมาหารือกันถึงการทำโครงการต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะจบอยู่ตรงในห้องประชุมหรือตรงนั้นนะคะดิฉันเลยชอบคำพูดของอาจารย์อนันต์ วันแอเลาะ ท่านบอกว่า อย่าปล่อยให้ทุกโครงการอยู่บนโต๊ะประชุม ผู้นำต้องขับเคลื่อนงาน หมายถึงว่าดึง สิ่งที่เราพูดที่เรานำเสนอค่ะ ลงมาสู่พื้นที่ของการทำงานจริง สิ่งสำคัญที่สุด ในการมีส่วนร่วมในของประชาธิปไตยในมุมมองของดิฉันก็คือเราจะต้องรู้กฎหมาย มาตราที่ 165 ก็คือสิทธิในการออกเสียงทำประชามติ อย่างเช่นการทำโครงการใหญ่ๆที่มีผลกระทบกับคนในพื้นที่ หรือ ทุกในด้านของสิ่งแวดล้อมหรือในด้านของสังคมนะคะ มาตรา 165 สิทธิของประชาชนคนไทยหรือชาวบ้านทุกคน มีสิทธิ์ในการออกเสียงทำประชามติ นี่คือที่มาของการทำเวทีประชาคมหรือทำประชาพิจารณ์ต่างๆ ในการทำโครงการใหญ่ๆ ในยุคสมัยที่ผ่านมานะคะ จะมีหน่วยงานราชการเกี่ยวข้องหรืออปท.จะให้ความสำคัญในการทำประชามติ มาตราที่ 286 ก็คือสิทธิในการเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่น จะเห็นได้ว่าในการทำโครงการต่างๆของท้องถิ่นของอบต.หรือเทศบาล แผนงานโครงการจะต้องมาจากแผนชุมชน แผนหมู่บ้าน แผนของชุมชนก่อน ถ้าเป็นตำบล ที่มีหมู่บ้านก็จะมีแผนของหมู่บ้าน ซึ่ง ฝ่ายที่มีหน้าที่ที่จะต้อง ประกาศเชิญชวนชาวบ้านก็คือฝ่ายปกครองก็คือผู้ใหญ่บ้าน กรรมการหมู่บ้านนะคะ ร่วมกับอำเภอและก็ทางอบต.เทศอบต.ด้วย ก็จะเชิญมาทำ แผนชุมชน นั่นคือที่มาของโครงการต่างๆที่จะลงมาในพื้นที่นั้นๆนะคะ และที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยลด เขาเรียกว่าลด ข้อสงสัย หรือที่มาของการที่ว่าทำให้โครงการไม่โปร่งใสก็คือมาตราที่ 57 นะคะ สิทธิ์ในการรู้ข้อมูลก่อนดำเนินโครงการ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโครงการใหญ่ๆที่มาทำในพื้นที่ส่วนรวมหรือ ทำในด้านของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเกิดนับหนึ่งที่ ในการทำประชาคมประชามติก่อน เข้าไปอยู่ในแผนของชุมชน ซึ่งมันเหมือนการรับรองทางด้านเอกสารในขั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปในข้อที่ 57 ในการรู้ข้อมูลก่อนดำเนินโครงการ จึงจะเห็นได้ว่าจะมีป้ายโครงการ ที่บอกรายละเอียดต่างๆทั้งหมด เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทุกคนในชุมชนทำได้ก็คือหนึ่งเข้าไปมีส่วนร่วมอะค่ะ เขาเรียกว่า ติชมอย่างสร้างสรรค์ เอาผลประโยชน์ของส่วนรวมมาเป็นสำคัญ แล้วก็คิดว่าเราอยู่ในสังคมส่วนไหนก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนนั้นนะคะ ที่มัน ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นเลยก็คือ ไทยเฉย ไทยบ่นและไทยติ เราต้องเข้าไปมีส่วนร่วมก่อนนะคะ แล้วก็รับฟังความเห็นคนอื่น แล้วก็ใช้เคารพมติเสียงส่วนใหญ่ที่มาด้วยเหตุด้วยผล ก็ น่าจะ เป็นหลักๆอยู่ประมาณนี้สำหรับในช่วงเวลานี้นะคะ ขอบคุณค่ะ